คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions เริ่มต้นวันใหม่กับพระเจ้า
วันที่ 11 สิงหาคม ไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไป กาลาเทียบทที่ 3 ข้อ 13 พระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นความแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติ โดยการที่พระองค์ทรงยอมถูกแช่งสาปเพื่อเรา เพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า ทุกคนที่ต้องถูกแขวนไว้บนต้นไม้ต้องถูกสาปแช่ง
บ่อยครั้งที่เราพลั้งเผลอทำความบาป หรือทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อทำผิดก็ขอโทษพระเจ้า และหลังจากนั้นไม่นานเราก็ทำบาปเดิมซ้ำอีก เราจึงรู้สึกท้อใจและคิดว่าการดำเนินชีวิตกับพระเจ้านั้นเป็นเรื่องยาก เหตุผลที่เรายังทำบาปอยู่ นั่นเป็นเพราะว่าเรายังไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องพลังของการไถ่ของพระเยซูคริสต์ การไถ่ของพระเยซูคริสต์นั้นมีความลึกซึ้งที่มากกว่าแค่การได้รับความรอดไปสวรรค์ โดยการวายพระชนของพระเยซู เราจึงได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเจ้า ผ่านทางพระวิญญาณของพระองค์ที่ประทับอยู่กับเรา การทรงสถิตของพระเจ้าจะช่วยเปลี่ยนหัวใจของเราให้เป็นเหมือนกับพระองค์ นั่นคือเราจะมีความปรารถนาที่จะเดินในทางของพระเจ้าอย่างเต็มใจ และเราก็จะมีกำลังจากพระวิญญาณในการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้สำเร็จอีกด้วย นอกจากนี้เมื่อพระเยซูได้วายพระชนเพื่อเรา คนบาปตัวเก่าของเราก็ได้ตายไปพร้อมกับพระองค์อีกด้วย เมื่อพระเยซูทรงฟื้นขึ้นจากความตาย เราเองก็ได้บังเกิดใหม่เป็นคนชอบธรรม ตอนนี้เราเป็นคนใหม่ในพระคริสต์แล้ว ในพระธรรมโรมบทที่ 6 ข้อ 6 ได้กล่าวว่า เราทั้งหลายรู้แล้วว่าตัวเก่าของเรานั้นถูกตรึงไว้กับพระองค์แล้ว เพื่อตัวที่บาปนั้นจะถูกทำลายให้สิ้นไป และเราจะไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไป เพราะฉะนั้นณเวลานี้เราจึงเป็นผู้ชอบธรรม ไม่ใช่คนบาป และไม่ใช่ทาสของความบาปอีกต่อไป เมื่อเราเชื่อว่าเราได้เป็นผู้ชอบธรรมแล้ว ความปรารถนาของเราจะเปลี่ยนไป เราจะเริ่มเกลียดความบาปและไม่อยากทำบาปมากขึ้น ในที่สุดการกระทำของเราจะมีแต่ความชอบธรรม เพราะว่าเราเป็นคนชอบธรรมนั่นเอง เราเป็นต้นไม้ดี และต้นไม้ดีย่อมออกผลดีเสมอ ดังนั้นเมื่อเราต้องเผชิญกับการทดลองให้ทำบาป ให้เราสู้กับความบาปนั้นด้วยความเชื่อในพลังของการไถ่ของพระเยซู เชื่อว่าโดยพระคุณของพระเจ้าเราได้บังเกิดใหม่และเป็นคนชอบธรรมแล้ว คนบาปคนเก่าตายไปแล้ว และเราไม่ได้เป็นทาสแห่งความบาปอีกต่อไป
เมื่อเราต้องเผชิญกับการทดลองให้ทำบาป ให้เราสู้กับความบาปนั้นด้วยความเชื่อในพลังของการไถ่ของพระเยซู
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเยซูสำหรับการตายบนไม้กางเขนของพระองค์เพื่อไถ่บาปของเรา ลูกไม่ต้องการทำบาป ลูกปรารถนาดำเนินชีวิตชอบธรรมเสมอ ขอทรงให้ลูกมีชัยชนะเหนือการทดลองใจ ด้วยความเชื่อและพลังของการไถ่ของพระเยซู ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน